แม่ แม่รู้สึกจั่งใดการแสดงของซุมื้อนี้แม่ออกหน้าเวที คน
เออ
มีคนมักแล้วก็บ่มีคนแบบว่าเออเจ้าร้องหลายจั่งซั้นจั่งซี้แหม
เออเออเออก็มีอยู่คือกันเด้
แม่นบ่
เออพี่กายนี่ไปเรียนกรุงเทพเขาเจ้าก็ว่าอย่าให้แม่น้อยร้องหลายนั่นจั่งซี้แต่ว่าผู้เฮาเป็นเอ่อศิลปินอยู่โดนจั่งซี้เนาะ
อืม
เฮาก็ทำใจมาพักหนึ่งแล้วก็คือ มันบ่แม่นยุคของเฮา
อืม
เออ บางเทื่อเฮาก็ต้องเฮาต้องปรับสภาพจิตใจเจ้าของอ่ะ เออเอ่อเมื่อใดเพิ่นอยากฟังเฮาเฮาก็ดีใจ เมื่อใดเพิ่นบ่อยากฟังเฮาเฮาก็ต้องฟ้าวลง แม่กับแม่ว่าแม่ว่าแม่ทำจิตใจได้อยู่เด้เพราะว่า ก็บ่ฮู้อะแต่ว่าแม่ว่าแม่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 ปรับสภาพจิตใจได้อยู่ว่ามันบ่เป็นยุคของเฮาแล้ว
อืม
เออก็ให้เด็กน้อยเขาผู้เขาอันนั้นไปแต่ว่า อ่า คือจังในวงนี่
ครับ
ผู้ผู้เขาอ่าที่เป็นเด็กน้อยรุ่นใหม่ก็เฮาก็บ่อยากให้เขา อยากให้เขาล่ำอยู่ในคีย์จังซี่แหมเพราะเฮาอยากฟังสบายหูแม่นบ่เออ
อืม อืม
ถ้าเด็กน้อยล่างย่ำล่างมันยังยังบ่ทันเก่งสิเฮาก็ยังบ่สบายใจจังซี่น่ะ
เรายังเป็นห่วงอยู่
เฮายังเป็นห่วงอยู่ก็บ่ฮู้อะเพราะว่าเฮาอะด้วยที่เฮาเป็นอาชีพนี้เนาะ
ครับ
บางเทื่อบางเทื่อเด็กน้อยมันก็สิอาจสิสร้างอยู่แต่ว่าก็อย่าสร้างแม่เถอะเพราะว่าแม่ก็อยากให้มันได้ดีเอาความหมายแต่ว่าถามว่าทำใจบ่ว่าเจ้าของซุมื้อเฒ่าแล้วบางเทื่อก็มีคนชอบบ่มีคนชอบแม่ก็ฮู้อยู่ผู้บ่ชอบเพิ่นก็เพิ่นก็บ่ได้แสดงออกมากมายดอก แต่ว่าเมื่อใดที่คนบ่อยากฟังเฮาก็เบิ่งออกคือกันเด้วันวันไหนที่คนไม่อยากดูเรา คนคนคนบ่อยากฟังเฮาโดนนี่เสียเฮาบ่เฮาเบิ่งออกเฮาก็ต้องฟ้าวลง
อืม
แต่ว่าถ้าเมื่อใดเพิ่นอยากฟังอยู่ เออเฮาก็ต้องล่ำล่ำให้เพิ่นฟัง
เออคือจั่งคือจั่งงานว่าบางงานว่าเอออยากให้แม่ที่เพชรร้องหลายๆจั่งซี้เออ
เออมันมันก็มีคือกันแต่ว่ามันกับมันก็บ่ไปเรื่อยๆแหล้วลูกเพราะเฮาเฒ่าไปเรื่อยๆเนาะแม่นบ่เฮาก็ปรับสภาพได้อยู่
อืม อืม คือจั่งมื้อนี้เนาะเป็นหยังคือบ่ร้องก่อนนั้นก่อนนี้แหน่จั่งซี้แหมอืม
เออแม่ก็ แม่พอลำให้ได้แม่ก็ลำให้
อืม
แต่ว่าบางมื้อเพิ่นก็บ่ขอจักก่อนก็มีเฮาก็ต้องฟ้าวลง เออ ไปเว้าง่ายๆซะว่า ปรับสภาพจิตใจไปตามสภาวะ
อืม
เออคันเพิ่นอยากฟังคนสมัยใหม่เฮาก็แฮ่งดีใจ เพราะว่าเฮาสิได้ผ่อนกำลังลง
อืม
เออ
บ่แม่นว่าผู้ลางคนว่าทำไมไม่ปั้นศิลปินใหม่มาบ่แม่นว่าเราบ่ปั้นเราก็ปั้นอยู่
โอ้ปั้นหมอลำใหม่มันก็บ่ง่ายๆคน
แม่น
เฮ็ดให้คนดังนั้นบ่แม่นเรื่องง่ายๆเพิ่นก็พยายามเฮ็ดอยู่บ่ว่าผู้ใดคือกันนั่นล่ะ
อืม ผู้ลางคนก็แม่นว่ายายเดือนเพ็ญจั่งใดเจ้าสิขายตะขาบจั่งซี้แหมก็มีเดะ
แต่ว่า เออ โอ้ยมันก็บ่แม่นว่าเห็นบ่น้องอีฟก็สอนอยู่ว่าซั่นก็ได้ส่ำนั้นเออ
อืม อืม
อันนี้แฮ่งหลานเจ้าของแม่นบ่ซั่นน่ะ คนสิดังอ่ะมันมันบ่แม่นว่าง่ายๆแม่นบ่นี่อ้อมข้างอ้อมแอวอยู่พระเอกโอผู้นี่เออเที่ยวบอกอยู่ว่าซั่น
อืม บาง <chuckles>
เออ
บางบาง
แต่ว่ามันบ่ทันถึงข้าวเขาหาหาวาสนาเขาผู้ลางคนเขาก็ไปดัง
แม่น
ไปดังกับคนอื่นก็มีได้หำอยู่วงนี้จนว่าบ่ดังมันไปอยู่วงอื่นดังซ้ำก็มีคือกันเด้เออ หลายๆคนที่ที่เห็นบ่พระเอกวัดศิวดล
อืม อืม
เป็นพระเอกอยู่วงเดือนเพ็ญตะบักโดนมันไปอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ดัง